ผมไปก่อเรื่องบน Twitter มาอีกแล้วเว้ย สาบานได้ว่ารอบนี้ไม่ได้ตั้งใจ คือว่ารอบนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้ดราม่าอะไรขนาดนั้นเว้ย มันเหมือนกับเป็น discussion มากกว่า เป็นการพูดคุยถกเถียงแลกเปลี่ยน นั่นก็คือประเด็นการผ่อนรถยนต์ส่วนตัวนั่นเอง คือเรื่องมันเริ่มมาจากพี่คนนี้ครับเขาทวิตว่า Money Makeover เคสล่าสุดอายุ 44 เงินเดือนประมาณ 1.3 แสนหนี้หลักๆ คือบ้านราคา 5 ล้าน รถยนต์ 2 ล้าน บ้านผ่อน 30 เดือน เหลือผ่อนอีก 19 ปี รถยนต์ผ่อน 72 เดือน ผ่อนเหลืออีก 32 เดือน บ้านผ่อนเดือนละ 21,500 บาท รถยนต์ผ่อนเดือนละ 32,400 บาท แค่เฉพาะผ่อนบ้านกับรถเนี่ยก็ 53,900 บาทแล้วแอบสะอึกแทน ด้วยความขี้เสือกเนี่ยขอกูออกความเห็นหน่อยแล้วกันนะ ผมก็เลย quote ทวิตนี้ไปบอกว่าคนเงินเดือนแสนบวกๆเนี่ยเขาขับรถบ้านๆทั่วๆไปราคาล้านต้นๆกันไม่ได้แล้วสินะ 5,800 retweet 870,000 วิว แล้วผมก็ทวิตตามต่อไปอีกทวิตว่ารถยนต์เนี่ยเป็นบทพิสูจน์ lifestyle inflation เลยนะ เห็นคนเงินเดือนสูงๆมีปัญหาสุขภาพทางการเงินต้องไปหาโค้ชหนุ่มกันเยอะเลย มาจากผ่อนรถเกินตัวทั้งนั้นน่ะฮะอะไรนะ เงินเดือน120,000ใช้ไม่พอ คนเงินเดือน 30,000ฟังแล้วนั่งเหม่อเลย คือผมไม่ได้เงินเดือน 30,000นะอันนี้ยกตัวอย่างเฉย7,500 retweet 3.1 ล้านวิวเชื่อเหลือจะเชื่อ ผมไม่รู้จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงดีวะแชทความสามารถในการหาส้นตีนใส่ตัวของผมนี่มันไม่มีก้นบึ้งจริงๆ แต่ว่ารอบนี้ยังดีหน่อย ไม่ได้มีสัตว์คนบ้าเข้ามาด่าผมเยอะ แต่ก็มีนะ เดี๋ยวเอาให้ดู เพราะมันเป็นความเห็นกลางๆอ่ะ มันเป็นข้อเท็จจริง มึงจะมาเอาอะไรกูวะปูพื้นก่อนว่าผมอ่ะไม่มีรถนะ แต่เป็นคนที่อยากได้รถเว้ยอยากมีรถยนต์เป็นของตัวเอง ก็ผู้ชายวัยกลางคนทั่วๆไปอ่ะนะอยากมีบ้านมีรถ แต่ที่นี้บ้านมันมีแล้วไง ก็เหลือแค่รถยนต์ใช่ไหมซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างหมกมุ่นนะ แต่ว่า Windows Shopping ตลอดเลยครับ คือดูอย่างเดียวแต่ไม่ยอมซื้อ คือบ่นกับแฟนว่าอยากได้รุ่นนู้นรุ่นนี้แต่ก็ไม่ยอมซื้อสักที คือสาเหตุที่ผมไม่ซื้อรถสักทีเนี่ยเป็นเพราะชีวิตของผมเนี่ยไม่ make sense เท่าไหร่ที่จะมีรถ คือผมเนี่ย work from home 100%นะไม่ต้องเข้าออฟฟิศ แล้วบ้านผมก็อยู่กรุงเทพ เวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเอาสะดวกหน่อยก็เรียก Grab เรียกแท็กซี่เอา ถ้าไม่รีบมากก็นั่งรถเมล์เงินที่เหลือจากการไม่ต้องมีภาระผ่อนอะไรเนี่ยผมก็ไปลงทุนหมดอย่างที่รู้กัน เพราะฉะนั้นยกเว้นว่าผมจะรวยมากๆแบบเงินเหลือเยอะจริงๆ แบบไม่ต้องแคร์เป้าหมายทางการเงินแล้วมีอิสรภาพทางการเงินแล้วเนี่ยผมก็คงจะถอย Dream Car มาขับเล่นเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักว่าทำไมผมถึงหมกมุ่นกับการนั่งคิดเรื่องซื้อรถช่วงนี้ เพราะว่ากูอยากได้ไงครับ แต่ว่าสมองซีกซ้ายกับ prefrontal cortex ไม่อนุญาตให้ซื้อ อ่ะทีนี้ทุกคนเข้าใจผมแล้วนะ ทีนี้เรามาดูสัตว์คนบ้าคนแรกกันครับ มีแฟนยังไงก็ต้องมีรถจ้า ลดอีโก้มองโลกกว้างๆ โอ้ shit แค่ไม่มีรถนี่ถึงกับขนาดต้องลดอีโก้กันเลยนะอ่ะผมเล่าอีกเรื่อง คือแฟนผมมามีรถยนต์ เพราะว่าเขาต้องใช้รถทำงาน มันคือเครื่องมือทำมาหากินของเขา เวลาที่ผมไปหาแฟนเนี่ยผมก็นั่งรถเมล์ไปนั่นแหละ แล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ใช้รถของแฟน คือถ้าผมอยู่คนเดียวผมก็นั่งรถเมล์ถ้าอยู่กับแฟนเนี่ยก็ใช้รถของแฟนเอา ผมเลยไม่เห็นปัญหาครับ แต่ปัญหาของไอ้หมอเนี่ยคือมันยึดติดกับว่าเป็นผู้ชายยังไงก็ต้องมีรถ คือพอด่ากลับไปกลับมาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะสื่อคือเป็นเรื่องของเพศ คือผู้ชายเป็นเพศที่ต้องมีรถ สำหรับผมเนี่ยแม่งไม่ make sense เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพศ work from home 100%ไม่ใช่ข้ออ้างตลกตลกอีอี work from home 100%นี่มันยังไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่คนคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัวก็ได้หรอวะ คือคนเรามันจะต้องยึดติดอะไรกับการมีรถขนาดนั้นวะ แม่ง RIP Financial Literacy อ่ะเข้าใจป่ะ คือคน work from home 100%มันหมายความว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อ่ะกูแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยเว้ย คือผมมาทำงานแบบรีโมท คือมีคอมเครื่องเดียวจะไปทำงานที่ไหนก็ได้ ที่ผมเคยเล่าผมไปทำงานมาเลเซียเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะสร้าง home office เพื่อจะได้ประหยัดออกไปทำงานร้านกาแฟหรือ co-working space ทีหนึ่งวันหนึ่งเสียตังค์เท่าไหร่แล้วใช่ไหมอยู่บ้านเนี่ยผมทำงานเสียแค่ค่าไฟ setup ที่พวกคุณเห็นเนี่ยมันคือโต๊ะทำงานของผมเลยนะ นี่ผมเลิกงานแล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็บอกว่าแง่ๆนั่งรถเมล์ต่อไปกูเหลือทึ่งกับแม่งจริงๆเลยกลายเป็นเรื่องเอานั่งรถเมล์มาเป็นคำดูถูกได้อีก จริงๆแล้วเนี่ยการที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยนะครับมันเป็นการช่วยลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนพร้อมๆกับช่วยลดมลพิษไปในตัวนะมันก็ช่วยเหลือสังคมทางอ้อมได้นิดหน่อยกลายเป็นเรื่องที่เอามาดูถูกกันได้เฉยเลย มันเป็นเพราะมีประชากรแบบนี้เยอะสินะกรุงเทพถึงได้รถติดติดอันดับโลก ช่างมันไอหมอนี่แม่งได้ airtime เยอะไปแล้วแม่งสัตว์คนบ้ากลับมาที่ทวิตนี้กันดีกว่าคือเคสประมาณนี้เห็นได้บ่อยนะคือรายได้สูงแต่การเงินตึงมาก ผมจะไม่แตะเรื่องผ่อนบ้านแล้วกันนะเพราะไม่ใช่พอยของคลิปนี้แต่ว่าผ่อนบ้านเดือนละ 21,500 เหลืออีก19 ปี เชี่ยจริงๆแล้วก็แอบน่ากลัวอยู่นะลองคำนวณดูดีๆ ตอนนี้เขาอายุ 44 อีก 16 ปีอายุ 60 คือหลังเกษียณยังต้องผ่อนบ้านต่อไปอีก 3 ปี แล้วภายใน 10 กว่าปีนี่ไม่กะเผื่อแบบโดน lay off ก่อนกำหนดหรือว่าต้องเปลี่ยนงานหรือรายได้ลดอะไรเลยเหรอวะ แต่ก็นะมันโปะกันได้แหละบ้านราคา 5 ล้านสำหรับคนเงินเดือนหลักแสนก็คงไม่เกินตัวขนาดนั้นหรอกมั้งแต่ที่ผมคิดว่าเกินตัวแน่ๆเนี่ยความเห็นส่วนตัวนะคือรถราคา 2 ล้านเนี่ยเชี่ยกล้าผ่อนได้ไงวะเดือนละ 30,000 คือคนเงินเดือนแสนกว่าภาษีหนักมากเลยนะเว้ยคือเงินเดือนปีละ1.5 ล้านเนี่ยเสียภาษี 200,000 กว่าเลยนะเว้ยถ้าไม่มีลดหย่อนอะไรเลย คือมันตกเดือนละ 18,000 บาทอะแปลว่าเขาจะเหลือเงินเดือนประมาณแสนต้นๆเองนะ <laughs> หากผ่อนบ้านผ่อนรถเขาจะมีเงินเหลือกินใช้ประมาณเดือนละ 50,000อะอาจจะเป็นเพราะแบบนี้แหละมั้งเขาถึงกล้าผ่อนคือมันยังเหลืออีกตั้ง 50,000เนี่ยแต่ in hindsight เนี่ย 50,000 จริงๆแล้วมันไม่เยอะเลยนะเพราะมันต้องดูแลบ้านราคา 5 ล้านอะมันมีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางแถมรถยนต์ก็แม่งก็มีค่าประกันค่าบำรุงค่าน้ำมันอีกแล้วถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็อาจจะประหยัดหน่อยเป็นค่าไฟแทนคือหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยเดือนนึงมึงเหลือตังค์ใช้กี่บาทกันวะถึง 20,000 ไหมเนี่ยซึ่งส่วนตัวแล้วผมเนี่ยนะถ้าผมเงินเดือนเกินแสนนะผมเก็บเงินลงทุนได้ไม่ถึง 20,000 บาทต่อเดือนผมรับไม่ได้นะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่กล้าผ่อนรถสักทีเพราะกูเสียดายตังค์เว้ยจริงๆ ถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยทำคลิปที่คล้ายๆคลิปนี้ไปแล้วรอบหนึ่งคือการ break down ผ่อนค่าใช้จ่ายของการมี Tesla Model Y 1 คันครับซึ่งราคาเริ่มต้นประมาณ1ล้าน7ตัวเริ่มต้นเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสีเบาะเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะคำนวณค่าผ่อนค่าดอกค่าเบี้ยค่าประกันสรุปออกมาจริงๆแล้วผมผ่อนได้นะ
ตกเดือนละเท่าไหร่5,750ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ใส่สูตรเท่ากับ sum ก็จะตกเดือนละ 37,112 บาท
แต่สถานการณ์การเงินของผมก็คงจบเหตุตรงนั้นแหละครับ คือไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเงินละเงินลงทุนแม่งไม่เหลือรวมถึงไม่ต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วด้วย แต่ต่างจังหวัดไม่มีขนส่งดีๆไงแก ทราบครับคือถ้าคุณมีความจำเป็นต้องใช้รถเนี่ยก็ถอยเลยไม่มีใครห้าม เคสนี้เนี่ยผมพูดถึง lifestyle inflation อยู่ เพราะมันเป็นปัญหาจริงๆนะคนที่รายได้สูงขึ้นแล้วขยับทุกอย่างขึ้นตามอ่ะคือกูสามารถซื้อของแพงได้กูก็จะซื้ออะไรเงี้ยแบบเงินเดือนหลักแสนนะมันจะมาขับรถญี่ปุ่นได้ไง มันต้องรถยุโรปเปล่า ผมเลยบอกว่ารถยนต์เนี่ยมันเป็น wealth killer ที่ร้ายกาจมากเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยบอกใครเลยนะว่าอย่าซื้อรถ คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่คมนาคมห่วย อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่ แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้รถจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้เว้ยอย่างต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีรถเมล์รถแท็กซี่ทำไงวะ คนต่างจังหวัดเขาก็ต้องถอยมอไซค์ถอยรถมาขับกันใช่ไหมมันช่วยไม่ได้อะอย่างบ้านผมมาอยู่ฝั่งธน สมัยผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมไม่มีเงินอยู่หอ ผมต้องนั่งรถเมล์ข้ามจากฝั่งธนไปจุฬาครับขาไปชั่วโมงครึ่งขากลับ2ชั่วโมง วันหนึ่งเสียเวลาบนรถเมล์ไปแล้ว3ชั่วโมงกว่า ในขณะที่เพื่อนผมเนี่ยเอาเวลา 3 ชั่วโมงไปอ่านหนังสือไปเที่ยวเล่นกัน แค่นี้ก็นำผมไปไกลแล้ว ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากมีรถขับเหมือนกันครับ แต่มันช่วยไม่ได้ไงคำแนะนำของผมสำหรับคนที่อยากมีรถจึงสรุปออกมาให้เข้าใจง่ายๆได้ประมาณนี้ กลุ่มแรกเสือกอะไรกูจะซื้อรถ ขอโทษครับพี่อยากได้ยี่ห้อไหนรุ่นอะไรเรียนเชิญได้เลยครับ ผมผิดไปแล้ว กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มคนที่ไม่อยากได้ความเห็นจากผม อันนี้ไม่เป็นไรโอเค เราไม่ยุ่งกัน ผมก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์ทำคลิปขำๆโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตเนาะบางทีอยากก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่าเชื่อผมมากเลย อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ใช่ที่ปรึกษาทางการเงินด้วยนะ ไม่ได้มีใบอนุญาตเลยทั้งนั้นแหละไม่มีใครมีความจำเป็นต้องฟังความเห็นจากผมครับอันนี้ไม่ว่ากันก็ต่างคนต่างอยู่ ส่วนตั้งแต่กลุ่มที่2มันต้นไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อยากฟังความเห็นของผมต่อไหนว่ายังไงเหล่ามาสิกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่มีปัญญาผ่อนรถได้ตลอดรอดฝั่งแน่ๆหรือผ่อนไปชีวิตก็ชิบหายกันพอดีเช่นเงินเดือนหมื่นต้นๆเนี่ยดาว 0%ผ่อน 7-8,000 บาท 10 ปีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่น Mini Cooper SE คันนี้ก็ได้
แต่นี่คือครั้งแรกครับ 1,555,000 บาทครับได้เป็นเจ้าของ Mini Cooper ครับมีการปรับออปชันมาใหม่นะครับทำให้ราคาเนี้ยย่อมเยาลงมานะครับรวมถึงมีโปรแกรมทางการเงินครับ Mini Freedom Choice นะครับสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 8,888 บาทเท่านั้นครับ
What do you mean ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาท เชื่อป่ะผมว่าต้องมีแน่ๆ คนที่เงินเดือนไม่ถึง 20,000 แล้วอยากได้ตัวเนี้ย เพราะว่ายอดจัดมันล่อตาล่อใจเหลือเกิน ผมบอกเลยนะ ถ้ายอดผ่อนมันคิดเป็นครึ่งหนึ่งของรายได้ของคุณเนี่ย อันนี้คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายทางการเงินน่ะคือถ้าคุณเป็นคนที่รายได้ต่ำหรืออาจจะเป็นเด็กจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยแล้วสามารถทนความเฮงซวยของขนส่งสาธารณะได้เนี่ยก็อยากให้ทนไปก่อนนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนะคือผมเรียนจุฬา4 ปีทำงานอีกเกือบ10 ปีก็นั่งรถเมล์ตลอดก่อนที่จะมา work from home เนี่ยผมก็ทนประหยัดเอานะเพราะเราต้อง build portfolio ไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าต้องใช้รถจริงๆเนี่ยก็แนะนำรถยนต์มือ 2 ไปเลย Toyota Camry โมเดลเก่าๆ ที่มัน reliable แต่มันยังขับได้ดีอ่ะคือตรงส่วนที่เราไม่มีเงินเราสามารถชดเชยด้วยเรื่องอื่นแทนได้ เช่นอาจจะเสียเวลาทำการบ้านเยอะๆ ศึกษารถมือ 2 เยอะๆ เช็ครถเก่งๆ จะได้ไม่เจอรถที่มีโรคประจำตัวต้องซ่อมบ่อย กลุ่มที่ 3 ผมอยู่ในกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่มันมาถึงทางแพร่งคือมีความสามารถในการผ่อนรถอยากได้รถแต่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะผ่อนรถดีไหมผมก็จะมาแบ่งปัน knowledge ให้ฟัง
Knowledge.
ข้อแรกเนี่ยเอา choice ที่ง่ายสุดออกไปก่อนเลยแล้วกันนะ คือถามตัวเองว่ารถยนต์เนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากินของคุณไหมเช่นกรณีของแฟนผมเนี่ยเป็นเซลล์ต้องขับรถไปหาลูกค้ารถยนต์เนี่ยช่วยสร้างรายได้ให้เขา อันนี้แทบไม่ต้องคิดเลยก็ซื้อเลยจบข้อ 2 ไม่ได้จำเป็นแต่อยากได้ อันนี้ทำไงดี อันนี้ก็ต้องเอามาชั่งน้ำหนักแล้ว วิธีการชั่งน้ำหนักง่ายมาก คือเอาเป้าหมายทางการเงินของคุณเนี่ยมาตั้งเลย เช่นสมมุติว่าเอาเป้าหมายทางการเงินที่ผมเคยตั้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วกัน คือผมอยากมีพอร์ต 10 ล้านก่อนเกษียณครับ ผมเนี่ยออมเงินเดือนละเท่าไหร่ เข้าไปคำนวณได้ที่ compound interest calculator เช่นสมมติเริ่มจากศูนย์เลยออมเดือนละ 30,000 ไม่ต้องสนใจหน่วยนะ ออม 15 ปีดอกเบี้ยทบต้น 8%แล้วกัน 15 ปีเราจะได้ 9.7 ล้านใกล้เคียง แล้วก็มาชั่งน้ำหนักว่ารถยนต์ที่คุณต้องผ่อนเนี่ยมัน setback คุณขนาดไหน เช่นคุณอาจจะออมเงินไม่ได้แล้ว 30,000 ต่อเดือน เช่นสมมุติว่าเหลือ 20,000 พอเพราะเอา10,000เนี่ยไปผ่อนรถ ตอนนี้ก็กลายเป็น 15 ปีเหลือ 6.5 ล้านแล้วครับ อันนี้คำนวณแบบโง่ๆเนี่ยจริงจังมาก คือรถยนต์มันสามารถ hold value ได้นิดหน่อยแหละ ต่อให้ราคามันตกเยอะมากๆ ก็ยังสามารถขายมันเป็นเศษเหล็กได้ใช่ไหมคือผมอยากให้เห็นภาพเฉยๆว่าคุณคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถ compromise หรือยอม delay เป้าหมายทางการเงินของคุณได้ขนาดไหน ไม่ใช่คำนวณจากว่ากูผ่อนไหวเท่าไหร่ get ปะอะอย่างผมสมมติ DCA หุ้นเดือนละ 30,000เนี่ยเงินเหลือ 30,000 มันสามารถผ่อนรถไหวอยู่แล้ว แต่ว่าต้องทำงานเพิ่มอีก 5 ปีอะจากแค่ทำงานเก็บเงิน 10 ปี กลายเป็นต้องทำงาน 15 ปีแล้วไอ้5ปีที่เพิ่มเข้ามาไหวไหมอะบางคนอาจจะไหวแต่ผมอาจจะไม่ไหวอะไรแบบนี้เป็นต้น เรื่องสุดท้ายที่อยากจะเตือนก่อนจบคลิป คือรถที่มันแพงขึ้นเนี่ยมัน compound ค่าใช้จ่ายด้วยนะคือรถที่แพงขึ้นไม่ใช่แค่ว่ามันแพงแค่ค่างวดอย่างเดียวนะคือค่าประกันค่าซ่อมบำรุงค่าอะไหล่ค่าเช็คระยะทุกอย่างมันจะแพงขึ้นหมดเลยเว้ยบางคนมองแค่ว่าผ่อนเพิ่มอีกไม่กี่พันบาทกูได้รถยุโรปแล้ว no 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 ไม่ใช่นะเว้ยจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มีคนบอกว่าไม่มีรถประหยัดไปอย่างต่ำ600,000วันนี้ผมไม่มีรถประหยัดไปแล้ว600,000พรุ่งนี้ก็ไม่มีอีกประหยัดไปแล้ว1.2 ล้านแค่2วันเองไม่มีรถทั้งเดือนนี่จะประหยัดได้ขนาดไหนตรรกะป่วย